สวัสดีทุกท่านนะครับผม มาพบพ้อกับผมอีกแล้วนะครับ กับช่องแนวอยู่แนวกินนะครับผม เอานะครับ บ่ต้องเว้าหลายยายห่างนะครับ มื้อนี้ก็ได้นี่ครับ เมนูแซ่บๆ แบบบ้านๆ เฮาคือเก่านะครับ ก็เป็นลาบเป็ดนะครับผม เอานะครับ เมนูนี้ก็บ่ได้เฮ็ดเองดอกนะครับ ก็ไปซื้อมาจากตลาดนะครับผม
70 จ้า
เอานะครับ ก็ก่อนกินข้าวกินปลานะครับ ก็ขออนุญาตล้างมือให้มันสะอาดซะก่อนเด้อครับผม มาครับ แซ่บๆ นำกันครับผม เป็นลาบนะครับ ลาบเป็ดนะครับผม ใส่กับข้าวเหนียวเข้าไปนะ ผักกับผักแกล้มก็ได้เป็นนี่ครับ หมากแข้งนะครับ หรือว่าบักถั่วพวงนะครับผม บักเขือพวงบ่ได้ โอ้ เว้าผิด <laughs> บักถั่วพวงเลย จักไปเอามาแต่ไสล่ะ นี่นะครับ กับกะหล่ำนะครับผม จึงจะให้หมกพริกแห้งทอดนะครับ มากับพร้อมนะครับ เหน็บใส่ข้าวเหนียวตุ้ยเข้าไปแบบนี้ครับ พริกแห้งทอดหอมๆ ครับ คักหลาย ช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้มาดูปานใดนะครับผม ก็ติดงานติดภารกิจหลายอย่างนะครับ เอาผักตวยคำใหญ่ๆ เบิ่ง คักหลายครับ โอ้ ถืกลูกโดดไปสองหน่วย เริ่มออกอาการแล้วครับ พริกแห้งนี่ คันได้เผ็ดนี่เผ็ดคักแต่เด่นนะครับผม นี่ ทอดหอมๆ ขออนุญาตเช็ดก่อนนะครับ ลูกโดดทำงานแล้วครับ ลูกโดดทำงานดีนะครับ เหงื่อไหลก็ย่อยเลย นี่ เหน็บเข้าไปอีกก่อน ให้มันจวดก็สิบ่แซ่บนะครับ มันจวดพร้อมให้แซ่บคักกว่าเก่า กินไปกินมาข้าวเบิดกล่องแล้วครับ เอานะครับผม เวลาเรากินอาหารนะครับ เวลาเราเคี้ยวเราหยำนะครับ เราก็ต้องเคี้ยวให้มันละเอียดครับ เราต้องหยำให้มันแหลกๆนะครับผม เวลากระเพาะทำงานนะครับ กระเพาะย่อยนะครับ ก็สิทำงานได้เต็มที่นะครับผม ร่างกายนะครับก็ สิดูดซึมสารอาหารที่เรากินเข้าไปได้ดีที่สุดคือกันนะครับผม พอถ้าเรากิน ข้าวกินปลาแล้วนะครับ ก็ ต้องตามด้วยน้ำด้วยครับผม การกินน้ำของคนเฮานั้นนะครับ เฮาลองกินให้มันเพียงพอนะครับผม ในแต่ละมื้อ โดยที่บ่ต่ำกว่า 6 ถึง 8 แก้วนะครับ เฮาก็ต้อง ประมาณเอานะครับผม ในแต่ละมื้อ เอานะครับผม กินน้ำเข้าไปมันอิ่มคักกว่าเก่านะครับผม คนเฮานั้นนะครับ บ่ว่าสิหิวส่ำใดนะครับผม ก็สิกินได้ส่ำอิ่มนะครับผม ก็สำหรับท่านใดที่ได้เข้ามารับชมคลิปแล้วนะครับ ถึกอกถึกใจนะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ เข้ามาคอมเมนต์เว้านัวหัวม่วน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางผมนำแหน่เด้อครับผม ถ้ามีกิริยาวาจาใดบ่เหมาะสมก็กราบขอโทษขออภัยไว้นำเด้อครับผม สุดท้ายนี้นะครับ ขอให้ท่านที่ได้มารับชมคลิปนะครับ ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงครับ อายุมั่นขวัญยืนนะครับ เฮงๆ ปังๆ มั่นๆ ครับผม ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเริ่มสิเก็บเกี่ยวข้าวนะครับ สำหรับชาวนานะครับผม แล้วก็เริ่มสิเข้าหน้าหนาวนะครับ ขอให้ทุกท่านได้รักษาสุขภาพนำเด้อครับผม ผู้ใดเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำก็ขอให้ได้ข้าวหลายๆ นะครับ ราคาข้าวดีๆ นะครับผม ไว้พบพ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับ ว่าเฮาสิมีเมนูแซ่บๆ อิหยังมาสู่เบิ่งสู่กินอีกคือเก่านะครับผม สวัสดีหลายๆ ครับผม คัก